โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนายแบบของเรานะครับ Honda Civic นะครับ ลูกค้ามาเลือกเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนใหม่นะครับ นี่นะครับ กรอบป้ายเดิมของลูกค้าเป็นแบบนี้นะ วันนี้ลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็น กรอบป้าย Johnnie Walker นะครับ แบบหน้าสั้นหลังยาวอย่างนี้ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาชมกันต่อนะครับ โอเคครับ ในในส่วนของขั้นตอนที่เราเอาป้ายเดิมออกแล้ว นะครับ แล้วก็ กรอบป้ายใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแงะด้านข้าง นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดล็อกของเขานะครับ อย่างนี้ ออกนะครับ แล้วก็จะทำการ mark นะฮะเทียบจุด mark ในการยึดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเจาะเข้าไป นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ค้อนหรือตะปู นะครับ เจาะนำเข้าไปแค่นี้เอง หรือแล้วก็ใช้พวกสว่าน นะครับกรรไกรคว้านรูให้กว้างนิดนึงเพื่อจะใส่น็อตยึดได้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ในแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีรูกำหนด mark เอาไว้ให้อยู่ นะครับ อย่างนี้ นะครับ ก็ mark ง่ายๆนะครับ โอเคครับ โอเคครับ คราวนี้นะครับ เมื่อทำการยึดแผ่นด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะนะครับ ก็จะเป็นหัวน็อตตัวใหม่จะเป็น หัวใช้ไขควงแฉกไขเข้าไปนะครับ เอาแค่ตึงมือพอ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดป้ายทะเบียนนะครับ ที่ ของเดิมอาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยนะครับทำความสะอาดเขา นะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ เช็ดถูเขาให้เรียบร้อยก่อนเปลี่ยนใส่เข้าไป นะครับ โอเคครับ มาคราวนี้เมื่อทำการเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาตัวป้ายทะเบียนใส่เข้าไปในกรอบ นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะเอาแผ่นที่เป็น cover ด้านหน้านะครับ ใส่ประกบเข้าไปนะฮะ วิธีการนะครับก็คือใส่ไล่ลงมานะครับ กดจากด้านบนลงมา แล้วก็ล็อก นะนะครับ อย่างนี้ ครับ แล้วก็กดไล่ ล็อกดังกรึกอย่างนี้นะครับ ไม่มีเสียง นะครับ อ่า นะครับ แค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ในส่วนด้านหน้าที่เป็นแบบสั้นนะครับ ของป้าย Johnnie Walker เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหลังกันต่อครับ โอเคครับ นี่นะครับ ในส่วนของป้ายด้านหลังก็อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะ ตัวนี้จะเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวนะครับ ของ Johnnie Walker นะครับ เป็นป้ายพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีอะคริลิกใส ปกปิดป้ายจากเศษหินเศษดินกระเด็นโดนป้ายนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ครับ ว่าจะเป็นกรอบป้ายแบบไหนกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
กล้องบางตัวมันไม่มีอ่ะ